เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ในส่วนของ Set 50 Index Future เนี่ยเรามองแนวโน้มก็คงจะยังเห็นความผันผวนระหว่างวันค่อนข้างมาก ประเด็นที่มองว่าคงจะส่งผลกระทบทั้งในส่วนของ ตัวตลาดหุ้นในต่างประเทศเอง แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราก็คงจะมี ในส่วนของเรื่องการเจรจาเกี่ยวกับการตัดลดงบรายจ่ายของสหรัฐ จากสภาคองเกรสนะคะ ก็ ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสน้อยลงที่จะประสบความสำเร็จก่อนที่จะ มีผลการบังคับใช้โดยอัตโนมัติในวันที่ 1 มีนาคม แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ ทำให้มองว่าในส่วนของ sentiment การลงทุนในช่วงนี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ย ได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวค่อนข้างมาก ขณะที่ในส่วนของตัวเลข PMI ของจีน ซึ่งออกมาในเช้านี้เนี่ยต่ำกว่าคาดเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ 50.1 ทำให้ตลาดเนี่ยดูเหมือนจะขาดปัจจัยหนุนเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้ หลังจากที่เมื่อวานตัว Set 50 เองเนี่ยพุ่งขึ้นแรงจากการเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันปิดบวกไปกว่า 19.66 จุดสำหรับในส่วนของ ตัว S50 S13 เองเนี่ยก็บวกไปกว่า 18.30 จุด ทำให้ ในส่วนของ Basis เนี่ยปิดกว้างเกือบประมาณ 8 จุดจึงมองว่า ในส่วนของตัว S50 S13 เนี่ยก็อาจจะมี ดีดตัวขึ้นไปปิดแกปในส่วนของตัว Basis ที่ค่อนข้างกว้างระหว่างตัว S50 S13 แล้วก็ Set 50 ได้เหมือนกัน แต่ว่า ด้วยปัจจัยที่กล่าวไปว่าดูเหมือนว่ายังขาดปัจจัยบวกที่จะเข้ามาสนับสนุนทำให้ ความผันผวนระหว่างวันยังค่อนข้างมาก โดยก็ยังต้องลุ้นในส่วนของ S50 S13 ว่า จะยืนเหนือระดับ 1,200 จุดได้หรือไม่ในระหว่างวัน เนื่องจากว่าถ้าหลุดระดับดังกล่าวก็ยังมีโอกาสที่จะ หลุดระดับประมาณ 1,000 จุดลงไปที่ระดับ 995 จุดอีกครั้ง โดยทั้งนี้ในส่วนของสถานะรอง S50 S13 แนะนำให้ปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อน แล้วก็ถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ 1,200 จุดได้ เราแนะนำให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short อีกครั้ง สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะยังแกว่งตัว ผันผวน มองกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยยังอิงในทางลง เป็นไปตามสัญญาณทางเทคนิคเอง แล้วก็ แรงขายที่มีออกมาต่อเนื่องในส่วนของกองทุน ETF โดยในส่วนของกองทุน ETF ขนาดใหญ่อย่าง Spider Gold เนี่ยมีการปรับลดปริมาณการถือครองทองคำลงอย่างรุนแรงในเดือนกุมภาพันธ์ ก็ มีการปรับลดการถือครองทองคำลงกว่า 890 ตัน เฉพาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่นักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังลดความต้องการถือทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย โดยทั้งนี้เมื่อคืนรายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐที่ ลดลงกว่า 40,000 ตำแหน่งเนี่ยก็ส่งผลให้นักลงทุนเลือกจะ ขายทำกำไรในส่วนของทองคำออกมา แล้วก็ราคาทองคำปรับตัวลงต่อเนื่อง 2 วันลงมาทดสอบระดับประมาณ 1,575 เหรียญ แม้ว่าจริงๆเราคงต้องติดตามดูต่อในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางการเมืองของอิตาลี แล้วก็การตัดงบรายจ่ายของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งมองว่าปัจจัยทั้งสองตัวเนี่ยน่าจะสร้างความผันผวนให้กับราคาทองคำได้ค่อนข้างมากนับจากนี้ แต่ถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองที่ยังคงสนับสนุนแนวโน้มทางลงมากกว่า จึงมองว่าในส่วนของราคาทองคำ spot วันนี้น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 1,570 ถึง 1,590 เหรียญ ส่วน GFJ 13 มองว่าน่าจะผันผวนอิงทางลงในกรอบ 22,400 ถึง 22,680 บาท สำหรับผู้ที่เปิดสถานะ short GFJ 13 เอาไว้เนี่ยอาจจะรับรู้กำไรบางส่วนสั้นๆแถวระดับ 22,500 บาท และวางจุดตัดขาดทุนวันนี้ไว้ที่ระดับประมาณ 22,700 บาทสำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยเรามองแนวโน้มในวันนี้น่าจะเห็นการชะลอตัวของราคาน้ำมันดิบ Brent แถวระดับ 111 เหรียญ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยยังเห็นราคาน้ำมันดิบ Brent ร่วงลงมาต่ำกว่าระดับ 112 เหรียญ โดยมองในส่วนของตัวเลข GDP ของสหรัฐที่ออกมาสร้างความผิดหวังกับนักลงทุนโดยตัวเลขการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเติบโตเพียง 0.1% ในไตรมาส 4 ปี 2555 ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยดูเหมือนว่าจะวิตกกังวลเกี่ยวกับการขยายตัวที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบต่ออุปสงค์น้ำมันของประเทศอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐให้อ่อนแอลง แม้ว่าในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงาน แล้วก็ตัวเลขในภาคการผลิตที่มีการรายงานออกมาเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างสดใส โดยเรามองว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์วันนี้แม้ว่าจะอยู่ในแนวโน้มของขาลง แต่ว่าการปรับตัวลงต่อน่าจะชะลอแถวระดับ 111 เหรียญ ระหว่างที่นักลงทุนกำลังจับตาในเรื่องของการหารือเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงการตัดลดงบรายจ่ายของรัฐบาลสหรัฐโดยอัตโนมัติ โดยมองว่าถ้ามีแนวทางเพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนของปัญหาดังกล่าวเนี่ยราคาน้ำมันยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ปรับตัวลงแรงต่อเนื่อง แล้วก็ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองของ BRH 13 เนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการ rebound ในช่วงที่ปรับตัวลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย MA 200 วันแถวระดับ 3,300 บาทได้ ดังนั้นสถานะ short ให้ทำกำไรทั้งหมดเมื่อปรับตัวลงทดสอบระดับ 3,300 บาท แล้วก็อาจจะไปรอเปิด long เพื่อดักการดีดกลับอีกครั้ง โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 3,280 บาท สำหรับในส่วนของ USD Future วันนี้เรามองว่ายังมีความผันผวนค่อนข้างมากระหว่างวัน จากที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐดีดตัวขึ้นแรง เนื่องจากว่ายังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาระหว่างผู้กำหนดนโยบายในสภาคองเกรสเกี่ยวกับการตัดงบรายจ่ายของรัฐบาล แล้วก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับ การเมืองในอิตาลีก็ทำให้ สกุลเงินที่มีความปลอดภัยอย่างดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังคงได้รับแรงหนุนในช่วงนี้ ขณะที่ในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังคงอิงในทางแข็งค่าเนื่องจากว่า ในส่วนของโฟลว์เนี่ยยังไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้ค่อนข้างมาก เมื่อวานนี้ก็ยังซื้อสุทธิ ไปอีก 8,286 ล้านบาท แต่ความไม่แน่นอนในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยมองว่าคงจะสร้างความผันผวนให้กับค่าเงินบาทในวันนี้ มองในส่วนของตัว USD H13 น่าจะแกว่งตัวในกรอบ 29.76 ถึง 29.88 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แนะนำสถานะ short USD H13 ให้ถือสถานะต่อได้โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 29.88 บาท ส่วนสถานะใหม่ย่อตัวแต่ไม่หลุดระดับ 29.76 บาท ให้เข้าเปิดสถานะลองครั้ง ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ มันออกมาได้แค่เก้า เพราะว่ามันเป็นแบบประมาณ